สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับมาพบกับรายการ Ghost สัมผัสสยองในตอนแรกนะครับโดยผม Assavarak Chanprathet เป็นผู้บรรยายนะครับผ่านทางช่อง Assavarak Channel นะครับหากคุณผู้ชมเข้ามาติดตามรายการต่างๆผ่านทางช่อง Assavarak Channel แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด Subscribe ที่ช่อง Assavarak Channel ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ สำหรับเรื่องราวสยองขวัญวันนี้นะครับในรายการ Ghost สัมผัสสยองเราจะนำเสนอในตอนแรกเกี่ยวกับการเล่นผีถ้วยแก้วนะครับ ผีถ้วยแก้วเป็นอีกหนึ่งวิธีการสื่อสารติดต่อกับวิญญาณที่ได้รับการกล่าวขวัญถึงเป็นอย่างมาก เพราะหากเล่นอย่างถูกวิธีแล้วก็จะได้สัมผัสกับวิญญาณอย่างแท้จริงแน่นอน ผีถ้วยแก้วนิยมเล่นกันมาเป็นเวลานานแล้วตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงผู้ใหญ่ สาเหตุที่เล่นกันส่วนใหญ่ก็เพราะขั้นตอนของการเล่นและช่วงที่ดำเนินการเล่นนั้นเต็มไปด้วยความลุ้นระทึกและท้าทายความรู้สึก เมื่อรู้ว่าสิ่งที่กำลังล้อเล่นอยู่นั้นไม่ใช่คนที่มีเลือดเนื้อหรือจับต้องได้แต่อย่างใด ตรงกันข้ามกับเป็นวิญญาณที่เราเรียกว่าผีนั่นเองนะครับ ความจริงแล้วการเล่นผีถ้วยแก้วเป็นการเผชิญหน้ากับผีอย่างองอาจเป็นมิตรเพราะโดยทั่วไปแล้วไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่เป็นต้องขยาดกลัวผีจนขนหัวลุก ผู้ที่เล่นผีถ้วยแก้ว นอกจากจะสัมผัสกับความตื่นเต้นและท้าทายแล้ว จุดประสงค์อีกประการหนึ่งก็คือการให้ผีทำนายทายทักเหตุการณ์หรือเรื่องราวที่สงสัยใคร่รู้ แต่ความแคลงใจที่เกิดขึ้นในการเล่นผีถ้วยแก้วก็คือวิญญาณที่จะเข้ามาสิงสู่ในถ้วยแก้วนั้นเป็นจริงหรือเท็จอย่างไร เกจิอาจารย์ท่านหนึ่งได้กล่าวไว้นะครับว่าผีหรือวิญญาณที่เข้ามาสิงอยู่ในถ้วยแก้วนั้นเป็นเรื่องจริง แต่บางครั้งแล้ววิญญาณที่เราเรียกมานั้นก็เป็นวิญญาณเร่ร่อน จะทำนายทายทักอะไรก็ไม่ใช่ว่าจะแม่นยำนัก ทั้งๆที่บางครั้งเราระบุไปว่าเราต้องการจะพบกับวิญญาณของคนนั้นคนนี้ ซึ่งรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยที่ยังมีชีวิต เพราะบางทีก็มีวิญญาณอื่นมาสวมรอยแทน จุดประสงค์ที่ต้องการจะรู้ก็อาจจะพลาดไปด้วยการล้อเล่นของวิญญาณผีเร่ร่อนนั้นๆดังนั้นหากใครจะเล่นผีถ้วยแก้วก็ต้องพึงสังวรไว้ว่าการเรียกดวงวิญญาณจิตวิญญาณมาเพื่อสื่อสารก็เหมือนกับการที่เราโทรศัพท์หรือไปเคาะประตูบ้านใครสักคน หากเจ้าของบ้านหรือเจ้าของเบอร์นั้น อยู่จริงๆ เราไม่ได้โทรผิดหรือเข้าบ้านผิด หรือเหตุบังเอิญที่โทรศัพท์อยู่กับคนอื่น หรือเจ้าของบ้านฝากบ้านไว้กับคนอื่น ก็เป็นอันว่าเราย่อมได้พบปะพูดคุยสื่อสารกับเจ้าของแน่ๆ ที่สำคัญคือต้องกระทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์ ซึ่งก็จะสนุกไปกับการสื่อสารอันอัศจรรย์ใจ เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว ก็มีสิทธิ์ที่จะต้องพบกับเหตุการณ์อันไม่คาดฝัน โดยที่หาคำตอบกับตัวเองไม่ได้เลยทีเดียว นี่ก็เป็นการเล่นที่หลายๆคนอาจจะเคยเล่นมาก่อนนะครับ แต่ว่าก็ย้ำเตือนนะครับ การสื่อสารกับวิญญาณโดยวิธีนี้ ก็ให้เล่นโดยใช้วิจารณญาณนะครับ แล้วก็ความระมัดระวังในการสื่อสารกับวิญญาณด้วยนะครับ ก็อย่างว่าแหละนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะครับ ถ้าทางที่ดีนะครับ ก็อยู่ในความระมัดระวังในทุกๆเรื่องเลยนะครับ สถานที่เล่น การเล่นนะครับ ก็ถ้าใครมีจิตอ่อนขวัญผวาง่าย ก็ไม่ควรเล่นเลยทีเดียวนะครับ สำหรับรายการในวันนี้นะครับ Ghost สัมผัสสยองตอนแรก เราก็มาเรื่องเบาๆก่อนแล้วกันนะครับ ในเรื่องของการละเล่นผีถ้วยแก้ว เดี๋ยวครั้งต่อไปก็อาจจะมีเรื่องสยองที่ทวีเพิ่มความ น่าสนใจขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับ จบรายการในวันนี้แล้วเจอเจอกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ